ยายแก่ผู้เลี้ยงหลานด้วยความรักและชีวิตทั้งหมดของเธอ แต่เมื่อหลานจากไปด้วยโรคร้ายทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม คืนหนึ่งเสียงฝีเท้าแปลกดังขึ้นในบ้านไม้เก่า ยายเริ่มเห็นเงาใครบางคน ที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เรื่องราวจะจบลงอย่างไรความลับชวนขนลุกกำลังรอคุณอยู่ ถ้าอยากรู้ความจริงทั้งหมดต้องดูจนจบคลิปนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสยองครั้งต่อไป ยายแก่ค่อยๆก้าวขาไปตามพื้นดินที่แตกร้าว เสียงไม้เท้าที่กระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบ บ้านเก่าหลังเล็กกลางทุ่งหญ้าถูกลมพัดจนบานประตูสั่น ภายในบ้านมีเพียงยายกับหลานชายตัวน้อย กลิ่นสมุนไพรที่ยายต้มคละคลุ้งไปทั่วห้อง ยายเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากหลานที่นอนซมอยู่บนเสื่อเก่า แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านช่องไม้ไผ่ส่องลงบนใบหน้าซีดขาวของเด็ก เสียงหายใจแผ่วเบาดังขึ้นเหมือนจะขาดหายทุกขณะ ยายเอื้อมมือจับมือหลานมือเล็กเย็นเฉียบเหมือนไม่มีชีวิตชีวา หัวใจยายสั่นไหวราวกับถูกบีบรัด สายตาของหลานพร่ามัวเหมือนพยายามมองยายเป็นครั้งสุดท้าย เสียงไก่ขันอยู่ไกลๆ แต่ในห้องกลับเงียบงันอย่างน่ากลัว ยายพยายามเรียกชื่อหลานด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่มีคำตอบมีเพียงริมฝีปากที่ขยับเบาๆ เหมือนอยากจะพูดอะไร น้ำตายายไหลหยดลงบนแก้มของหลาน ลมหายใจสุดท้ายของเด็กเบาหวิวราวกับสายลม ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง เสียงลมที่เคยพัดผ่านก็กลายเป็นความว่างเปล่า ยายกอดร่างเล็กแน่น โลกทั้งใบของยายเหมือนพังทลายตรงหน้า ข้างนอกท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตั้งเค้าลงมาอย่างรวดเร็ว เสียงฟ้าร้องดังก้อง แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาในห้อง ยายมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ข้างรั้วไม้เก่า เงานั้นยืนนิ่งไม่ขยับ เหมือนกำลังจ้องมองเข้ามาในบ้าน ยายหันขวับไปมองเงานั้นทันที หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เงายังคงยืนนิ่งอยู่ตรงรั้ว สายฝนเริ่มโปรยลงมาทีละหยด เสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะ ยายหอบหายใจถี่ มือยังคงกอดร่างหลานที่ไร้ลมหายใจแน่น ดวงตาของยายพร่าเลือนเพราะน้ำตา เงานั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ร่างสูงโปร่งในความมืด ฝีเท้าเหยียบพื้นหญ้าเปียกดังแฉะๆ ยายตะโกนถามด้วยเสียงสั่นว่าใคร ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมพัดกรูเข้ามา กลิ่นดินเปียกบอบวนไปทั่ว ยายยกตะเกียงขึ้นสูงเพื่อมองให้ชัด แสงสลัวส่องให้เห็นใบหน้าขาวซีดของใครบางคน ริมฝีปากแค่นยิ้มจางๆ ดวงตาไร้แววเหมือนรูปปั้น ยายผงะถอยหลังหัวใจแทบหยุดเต้น ร่างนั้นค่อยๆย่างเข้ามาในเงามืดของบ้าน เสียงบานประตูไม้ครางดังเอียด ราวกับมันเปิดออกเองโดยไร้แรงผลัก ยายขยับถอยไปจนติดผนัง เงานั้นก้าวเข้ามาในห้อง แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นชัดเจน เป็นร่างของหลานชาย แต่หลานที่นอนอยู่บนเสื่อยังคงแน่นิ่ง ยายเบิกตากว้างจนแทบไม่เชื่อสายตา ร่างที่ยืนตรงหน้ามีดวงตาดำสนิท ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ เสียงหัวเราะเบาๆดังสะท้อนในห้อง ยายกอดร่างบนเสื่อแน่นกว่าเดิม เงาของหลานค่อยๆเดินวนรอบห้อง เสียงฝีเท้าเหมือนก้องอยู่ทุกทิศ ยายหลับตาแน่นไม่กล้ามอง เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ยายปล่อยผมไป ยายสะดุ้งสุดตัวลืมตาแทบไม่ทัน ร่างตรงหน้าหายวับไปในความมืด แต่หน้าต่างกลับเปิดกว้าง ลมพัดเข้ามาแรงจนตะเกียงดับ บ้านทั้งหลังมืดสนิท มีเพียงเสียงฝนตกถาโถมไม่หยุด ยายมือสั่นลูบหน้าหลานที่นอนนิ่ง ริมฝีปากเด็กมีรอยยิ้มบางๆ เหมือนคนที่ได้หลุดพ้น ยายขยับปากพึมพำภาวนา แต่เสียงสายฟ้าฟาดลงใกล้บ้านทำให้พื้นสั่นสะเทือน ผนังบ้านเก่าโยกไหว เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที ตึกตึกตึก ช้าๆหนักๆ ยายแข็งค้างไม่กล้าขยับ เสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังจะบุกเข้ามา ยายคว้าไม้เท้าขึ้นมานั่น หัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน ประตูเปิดออกเองอย่างแรง ลมฝนกระแทกเข้ามา เงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงกรอบประตู สายฟ้าแลบอีกครั้งเผยให้เห็นใบหน้าซีดเซียว เป็นผู้ชายแปลกหน้า ดวงตาแดงก่ำเหมือนผ่านการร้องไห้ เขาก้าวเข้ามาโดยไม่พูดอะไร ยายถอยหลังจนเกือบสะดุดเสื่อ ชายคนนั้นมองไปที่ร่างของหลานบนพื้น ดวงตาสั่นไหวเหมือนเจ็บปวด ริมฝีปากเขาพึมพำชื่อเด็กเบาๆ ยายตกใจที่เขารู้ชื่อหลาน ยายถามว่าเป็นใคร ชายแปลกหน้าไม่ตอบ เขาเพียงยกมือขึ้นลูบศีรษะของเด็กที่นอนนิ่ง น้ำตาหยดลงบนแก้มซีดของหลาน ทันใดนั้นร่างเด็กกระตุกเบาๆ ยายอ้าปากค้าง มือหลานขยับเล็กน้อย เสียงหายใจแผ่วๆกลับมา ยายกรีดร้องด้วยความตกใจ ชายแปลกหน้ายิ้มเศร้าๆ ผมเอาเวลาไม่กี่ชั่วโมงมาให้เขา ยายไม่เข้าใจ เสียงหัวใจเด็กเต้นอ่อนๆดังขึ้นในความเงียบ ยายกุมมือหลานนั่น น้ำตาไหลไม่หยุด ชายแปลกหน้าหันหลังเดินออกไปกลางฝน ไม่เหลียวมองกลับมาอีก ร่างเขาค่อยๆจางหายไปกับความมืด เหลือเพียงเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุด ยายหันกลับมามองหลาน ดวงตาเด็กค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆ สายตาจ้องมาที่ยาย ยายผมหนาว ยายรีบห่มผ้าข้างกายให้หลาน ร่างเล็กสั่นสะท้านเบาๆ ยายกอดแน่นทั้งน้ำตา แต่ในใจยังเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะรู้ดีว่าเวลาแห่งปาฏิหาริย์กำลังนับถอยหลังอยู่ แสงตะเกียงที่ดับไปเองจู่ๆก็ติดขึ้นอีกครั้ง ไฟสว่างวาบขึ้นโดยไม่มีใครจุด เงาเด็กที่เคยยืนอยู่นอกรั้วปรากฏอีกครั้งตรงมุมห้อง มันยืนนิ่ง เฝ้ามองยายกับหลานโดยไม่กระพริบตา ยายหันไปสบตากับเงานั้น รู้สึกเหมือนถูกบีบคอจนหายใจไม่ออก เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นในหัว อีกไม่นาน ยายกรีดร้องออกมาแต่เสียงกลับขาดหายไปในลำคอ หลานหันมามองยายด้วยความงุนงง ดวงตาเด็กสั่นไหว เขายื่นมือไปจับแขนยาย ยายอย่าร้อง น้ำเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน ยายกัดฟันกลั้นสะอื้น ในขณะที่เงานั้นยังคงยืนนิ่ง รอยยิ้มเย็นเยียบผุดขึ้นบนใบหน้าเงา สายฟ้าฟาดอีกครั้งแสงสว่างวาบไปทั่วห้อง แล้วเงาก็หายไป เหลือเพียงความเงียบงัน แต่ความหนาวเย็นยังคงปกคลุม ยายซบหน้าลงบนไหล่หลาน หัวใจยังสั่นไม่หยุด รู้ดีว่านี่เพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านี้ ยายยังคงกอดหลานไว้นั่น เสียงหายใจของเด็กอุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่บรรยากาศในห้องกลับเย็นเยือกยิ่งกว่าเดิม ฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำ เสียงน้ำไหลตามรางหลังคาไม่หยุด ยายพยายามลุกขึ้นช้าๆ แต่ขาอ่อนแรงจนแทบทรุด เธอหันไปมองตะเกียงที่ติดขึ้นเอง เปลวไฟสั่นไหวเหมือนกำลังถูกมือที่มองไม่เห็นแตะต้อง หลานลืมตากว้างขึ้น แต่แววตาไม่เหมือนเดิม มันว่างเปล่าเย็นชา ยายขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอเรียกชื่อหลานเสียงสั่น เด็กหันมามองช้าๆ ริมฝีปากคลี่ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ยายผมไม่หนาวแล้ว เสียงนั้นแหบพร่าไม่เหมือนเสียงเดิม ยายผงะถอยไปชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เด็กค่อยๆลุกขึ้นจากเสื่อ ร่างเล็กนั้นก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ ดวงตาดำสนิทไร้ประกายชีวิต ยายสั่นหัวแรงๆ ไม่ใช่หลานของยาย เสียงคำพูดหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ ร่างเด็กหยุดชะงักทันที เงามืดเริ่มแผ่กระจายออกจากเท้าเด็ก เหมือนหมอกดำซึมไปทั่วห้อง ตะเกียงกระพริบแสงถี่ เสียงฟ้าคำรามก้องสนั่น ยายพยายามพนมมือสวดมนต์ เสียงสวดขาดหายกลางคัน เพราะเด็กก้มหน้ามองยายด้วยรอยยิ้มเย็นชา ยายอย่าทิ้งผมอีก คำพูดนั้นก้องสะท้อนเหมือนหลายเสียงพูดพร้อมกัน ยายยกมือปิดหู น้ำตาไหลพราก พื้นบ้านเริ่มสั่นเหมือนแผ่นดินไหว ข้าวของบนชั้นล้มกระจัดกระจาย หน้าต่างปิดเองเสียงดังปัง ทั้งบ้านปกคลุมด้วยความมืดมิด มีเพียงแสงฟ้าแลบวาบเข้ามาเป็นพักๆ ทุกครั้งที่ฟ้าแลบ ยายเห็นร่างหลานเปลี่ยนไป บางครั้งเป็นเด็ก บางครั้งเป็นเงาดำสูงใหญ่ บางครั้งเป็นใบหน้าที่เธอไม่เคยรู้จัก ยายสั่นสะท้านจนแทบสิ้นสติ เสียงหัวเราะเบาๆดังรอบตัว หลานเดินเข้ามาใกล้ช้าๆ ยายถอยหนีแต่ติดมุมห้อง ร่างเล็กหยุดตรงหน้า ยื่นมือเย็นเฉียบมาสัมผัสแก้มยาย ยายไปกับผมเถอะ เสียงนั้นหวานปนเศร้า ยายหลับตาแน่นน้ำตาเอ่อ แต่ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากด้านนอกบ้าน ชัดเจนหนักแน่น ร่างเด็กชะงักไปทันที เงาดำรอบห้องหดกลับอย่างรวดเร็ว ยายลืมตาขึ้นเห็นพระชราถือสายสิญจน์ยืนอยู่หน้าประตู ตะเกียงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ร่างหลานทรุดลงกับพื้น กลับมาเป็นเด็กตัวเล็กหน้าซีดเหมือนเดิม หายใจหอบแรง ยายรีบโผเข้ากอด น้ำตาไหลไม่หยุด พระชราก้าวเข้ามาช้าๆ สายตาเคร่งขรึมเต็มไปด้วยความกังวล สิ่งที่ยายเห็นไม่ใช่หลานทั้งหมด ยายหันมามองงงงัน พระยื่นสายสิญจน์มาให้ มีบางสิ่งตามมาจากความตายของเด็ก เสียงท่านหนักแน่น ยายกอดหลานแน่นยิ่งกว่าเดิม เด็กครางเบาๆ เหมือนเจ็บปวดภายใน พระสวดมนต์เสียงดังขึ้น แสงตะเกียงเริ่มสว่างจ้า เงามืดที่หลบซ่อนค่อยๆโผล่ออกมา เป็นรูปร่างคล้ายหลานอีกคน แต่ใบหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย มันกรีดร้องเสียงแหลม ผนังบ้านสั่นสะเทือนอีกครั้ง ยายแทบจะเป็นลม พระเดินเข้ามาใกล้เงานั้น มือชูสายสิญจน์ เงาคำรามเสียงดังลั่น ยายกอดหลานตัวจริงแน่นจนสั่น เด็กหลับตาแน่น ริมฝีปากสั่นระริก ยายผมกลัว เสียงนั้นอ่อนแรง ยายจูบหน้าผากหลาน ยายอยู่ตรงนี้ ทันใดนั้นเงาดำพุ่งเข้าหายาย พระชูสายสิญจน์ขึ้นกันไว้ทัน แสงสว่างพุ่งวาบ เงาดำกรีดร้องสลายหายไปในอากาศ ความเงียบเข้ามาแทน ฝนข้างนอกเริ่มซาลง ตะเกียงส่องแสงอบอุ่น หลานหายใจช้าๆสงบลง ยายยังคงกอดไว้ไม่ยอมปล่อย พระถอนหายใจยาว มันยังไม่จบ ยายเงยหน้าขึ้นทันที แววตาตกใจกลัว หมายความว่าอย่างไร พระจ้องตายายแน่นิ่ง สิ่งนั้นจะกลับมาเอาวิญญาณเด็กไป หัวใจยายหล่นวูบ เธอกอดหลานแน่นกว่าเดิม เสียงฟ้าคำรามอีกครั้งไกลๆ สายลมหนาวพัดวูบเข้ามาในบ้าน แสงตะเกียงสั่นไหวแรง ดวงตาของหลานที่ปิดอยู่ค่อยๆเปิดขึ้น ในนั้นมีประกายดำวาวอีกครั้ง ดวงตาดำวาวสะท้อนแสงตะเกียง ยายสะดุ้งจนแทบปล่อยหลานจากอ้อมกอด หลานยิ้มกว้างเกินปกติ พระขยับเข้ามาใกล้พร้อมสวดมนต์ดังขึ้น แสงสายสิญจน์เริ่มเรืองรอง แต่หลานกลับหัวเราะเสียงต่ำ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็ก ยายร้องเรียกชื่อหลานเสียงสั่น เด็กหยุดหัวเราะทันที หันมามองยายด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ยายอย่าให้ใครแยกเราออกจากกัน คำพูดนั้นก้องสะท้อนเหมือนเสียงหลายคนพูดพร้อมกัน พระก้าวเข้ามาอีกก้าว ร่างเด็กสะบัดตัวแรงจนสายสิญจน์ขาดออก แสงดับวูบ เงามืดปกคลุมทั่วห้องอีกครั้ง ยายกอดหลานแน่นทั้งน้ำตา แต่ร่างเล็กกลับดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะดังก้องจากทุกมุม พระคมเสียงสวดให้ดังขึ้น แต่เงาดำกลับหนาแน่นกว่าเดิม พื้นบ้านสั่นสะเทือน เสื่อเก่าถูกยกขึ้นราวกับมีลมแรงพัดจากใต้พื้น ยายกรีดร้องเรียกชื่อหลานอีกครั้ง ทันใดนั้นหลานหยุดดิ้น ดวงตากลับมาเป็นของเด็กปกติ ยายช่วยผมด้วย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ยายเช็ดน้ำตาพยักหน้ารัวๆ พระรีบยื่นตะกรุดในมือให้ยาย แขวนไว้ที่คอเด็ก ยายมือสั่นแต่รีบทำทันที ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้น เงาดำกระโจนออกจากร่างหลาน รูปร่างสูงใหญ่บิดเบี้ยวหน้าขนลุก ดวงตาแดงก่ำจ้องยายเขม็ง พระก้าวเข้าขวางทันที สายสิญจน์อีกเส้นถูกร้อยรอบตัวเงานั้น มันคำรามเสียงก้องจนหลังคาสั่นสะเทือน หลานตัวจริงหมดสติไปในอ้อมกอดยาย ยายร้องไห้โฮไม่หยุด พระสวดมนต์เสียงเข้มข้น แสงสีทองค่อยๆโอบล้อมเงาดำ มันดิ้นรนเหมือนจะฉีกออกมา แต่แสงกลับรัดแน่นยิ่งกว่าเดิม ดวงตาแดงๆเริ่มจางหาย เสียงกรีดร้องอ่อนแรงลง ยายมองภาพนั้นทั้งหวาดกลัวและหวัง จนเงาดำสลายไปกับสายลม บ้านทั้งหลังเงียบกริบ ฝนหยุดตกในทันที พระนั่งลงหอบเหนื่อย ยายยังคงกอดหลานนั่น แสงตะเกียงกลับมาสงบ บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิม ยายเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้าหลาน เด็กค่อยๆลืมตาขึ้นอีกรอบ เสียงหายใจกลับมาปกติ ยายยิ้มทั้งน้ำตา แต่จู่ๆเด็กกระซิบเบาๆ ยายเขายังอยู่ตรงนั้น ยายชะงักทันที พระหันขวับไปมองนอกหน้าต่าง เงาดำสูงใหญ่ปรากฏยืนเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตาแดงก่ำยังคงมองเข้ามา พระขมวดคิ้วแน่น มันยังไม่จากไปมันเพียงถูกกักไว้ ยายกอดหลานแน่นกว่าเดิม หัวใจเต้นแรงไม่หยุด เด็กจ้องออกไปนอกหน้าต่าง ริมฝีปากยกยิ้มบางๆ ยายเขากำลังเรียกผมอีกแล้ว เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นทั้งทุ่ง ตะเกียงดับวูบอีกครั้ง ความมืดกลืนกินทั้งบ้านทันที เสียงฝีเท้าเริ่มดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตึกตึกตึก ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ยายกรีดร้องเรียกพระด้วยเสียงสั่นเครือ พระชูสายสิญจน์ขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แสงไม่เกิดขึ้น เสียงหัวเราะของเงาดังก้อง พระจ้องยายด้วยสายตาหนักใจ บางทีสิ่งที่ยายกอดไว้อาจไม่ใช่หลานแล้ว หัวใจยายหล่นวูบ เธอหันลงมามองเด็กในอ้อมแขน ดวงตาที่เคยใสกลับดำสนิทอีกครั้ง รอยยิ้มชั่วร้ายแผ่กว้างจนสุดใบหน้า ยาย ไปกับผมเถอะ เสียงนั้นแผ่วแต่เย็นเยียบจนเส้นเลือดแข็งตัว ยายร้องไห้เสียงดัง มือสั่นจนปล่อยไม่ลง พระตะโกนให้ยายวางร่างนั้นลง ยายส่ายหัวอย่างสิ้นหวัง ทันใดนั้นเงาดำจากนอกหน้าต่างพุ่งเข้ามาในบ้าน รวมเข้ากับร่างเด็กตรงหน้าในอ้อมกอดยาย เสียงกรีดร้องดังสนั่นจนพื้นสั่นสะเทือน แสงสายฟ้าฟาดกลางทุ่งส่องเข้ามาเต็มห้อง เผยให้เห็นร่างของเด็กและเงาผสานเป็นหนึ่งเดียว ยายอ้าปากค้างจนพูดไม่ออก พระก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ มันเลือกใช้ร่างเด็กแล้ว ความมืดหนาทึบโอบล้อมทั้งห้อง เสียงหัวใจยายเต้นแรงเหมือนจะขาดออก เด็กหันมามองยายด้วยดวงตาสองสี ข้างหนึ่งดำสนิทอีกข้างหนึ่งยังใสเหมือนเดิม ยายคุณจะอยู่กับผม หรือจะเสียผมไปตลอดกาล เสียงนั้นทั้งหวานทั้งน่ากลัว ยายตัวสั่นหัวใจสั่นไหว ไม่รู้จะเลือกทางใด พระตะโกนขึ้นสุดเสียง เลือกตอนนี้ไม่งั้นทุกอย่างจะสายเกินไป ยายกัดฟันแน่นน้ำตาไหลพราก มือยังคงกอดเด็กเอาไว้ แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเกินบรรยาย ยายหายใจถี่จนแทบขาดใจ หลานจ้องยายด้วยดวงตาสองสี สายฟ้าแลบสว่างวาบเผยใบหน้ายิ้มเย็นเยียบ พระยืนสวดมนต์เสียงดังสะท้อน เงามืดรอบห้องสั่นไหว เด็กหัวเราะเสียงต่ำ ยายไม่มีใครพรากเราได้ เสียงนั้นเหมือนก้องจากใต้ดิน ยายสะอื้นให้แต่ยังไม่ปล่อยอ้อมกอด พระชูตะกรุดขึ้นสูง แสงสีทองแวบวาบรอบห้อง เด็กสะดุ้งแต่ยังยิ้ม ช้าเกินไปแล้ว ยายมองเห็นเงาดำผสานแนบแน่นกับหลาน ร่างเล็กสั่นสะท้านเหมือนถูกฉีกออกสองทาง ยายร้องเรียกชื่อหลานสุดเสียง ทันใดนั้นดวงตาด้านใสของเด็กไหววูบ เสียงอ้อนวอนดังขึ้น ยายช่วยผมด้วย ยายกัดฟันสะกดใจ มือสั่นยกตะกรุดแนบอกหลานเอง ร่างเด็กกรีดร้องดังสะเทือนบ้าน เงาดำกระจายฟุ้งออกมา พระสวดมนต์ต่อเนื่องเสียงหนักแน่น สายสิญจน์เปล่งแสงรัดเงามืดนั่น เงาพยายามดิ้นหนี เสียงฟ้าคำรามก้องตามมา เด็กตัวจริงหลับตาน้ำตาไหล ยายลูบหัวปลอบเบาๆ ยายอยู่ตรงนี้หลานต้องสู้ ร่างเงากรีดร้องเสียงสูง ใบหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความเกลียดชัง มันพุ่งเข้าหายายตรงๆ พระเหวี่ยงสายสิญจน์กันเอาไว้ แสงสีทองระเบิดเต็มห้อง เงาดำกระเด็นชนผนัง ร่างนั้นแตกสลายเป็นหมอกดำ แต่หมอกกลับซึมลงพื้น คืบคลานเข้ามาหายายและหลานอีกครั้ง ยายกอดหลานแน่นน้ำตาไม่หยุดไหล หลานของยายห้ามไปไหน เด็กหอบหายใจแรง ร่างกายสั่นเหมือนจะขาดใจ พระเร่งสวดมนต์เร็วขึ้น เสียงดังก้องจนหลังคาบ้านสะเทือน หมอกดำหมุนวนรวบรวมตัวอีกครั้ง มันค่อยๆก่อตัวเป็นร่างใหม่ ร่างสูงใหญ่กว่าก่อน ดวงตาสองข้างเป็นไฟแดงฉ่ำ ริมฝีปากยกยิ้มโหดร้าย ยายเจ้าปฏิเสธไม่ได้ ยายสะดุ้งตาค้าง เสียงหัวใจดังลั่นหู พระตะโกนบอกให้ยายปิดตา แต่ยายไม่ทำ เธอมองตรงเข้าไปในดวงตาแดงนั้น เสียงกระซิบดังในหัว แลกวิญญาณเจ้าแล้วเด็กจะรอด น้ำตายายพรั่งพรู ริมฝีปากสั่นระริก เด็กในอ้อมกอดเริ่มหมดแรง หายใจเบาลงเรื่อยๆ ยายกรีดร้องเสียงดัง เอาวิญญาณยายไปแทน ทันใดนั้นแสงฟ้าผ่ากลางฟ้า เสียงดังสนั่นทั่วทุ่ง ร่างเงาหยุดนิ่งทันที พระเบิกตากว้างด้วยความตกใจ หลานลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตากลับมาใสบริสุทธิ์ ยาย เสียงอ่อนแรงแต่ชัดเจน ยายยิ้มทั้งน้ำตา แต่ร่างเธอเริ่มสั่นไหว แสงสีทองจากตะกรุดโอบล้อมยาย เงาดำแผ่เสียงกรีดร้อง มันถูกดึงเข้าหายายแทน พระตะโกนห้ามเสียงดัง แต่สายเกินไป ร่างเงาหายเข้าไปในตัวยายทั้งหมด ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ฝนหยุดตกทันที ตะเกียงส่องสว่างคงที่ หลานนอนนิ่งในอ้อมกอดยาย หายใจกลับมาสม่ำเสมอ แต่ยายไม่ขยับ พระรีบเข้ามาดูใกล้ๆ ดวงตายายลืมค้าง แววตาดำสนิท ริมฝีปากยกยิ้มจางๆ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังออกมา ตอนนี้ยายจะอยู่กับหลานตลอดไป พระถอยหลังด้วยสีหน้าตกตะลึง หลานตื่นเต็มตา แต่เมื่อมองใบหน้ายาย เขาสั่นกลัวทันที ดวงตาของยายไม่ใช่ยายคนเดิมอีกต่อไป เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากปากยาย แผ่วแต่ก้องสะท้อนทั่วห้อง ไม่มีใครแยกเราได้อีกแล้ว พระชูสายสิญจน์หวังผูกซ้ำ แต่แสงไม่ออกมาอีก ตะเกียงดับวูบทันที ความมืดเข้าครอบงำทั้งบ้าน เสียงหัวเราะของยายกับเสียงร้องไห้ของหลานดังสลับกัน คืนอันยาวนานเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงหัวเราะของยายดังสะท้อนอยู่ในความมืด หลานตัวสั่นสะท้านกอดเขาแน่นบนเสื่อเก่า พระยังคงสวดมนต์เสียงเข้มข้นแม้ตะเกียงดับสนิท แสงฟ้าแลบส่องวาบเข้ามาเพียงเสี้ยววินาที เผยให้เห็นใบหน้ายายที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเย็นเยียบ ริมฝีปากเคลื่อนไหวช้าๆ ยายอยู่กับหลานตลอดไป พระกัดฟันพยายามเร่งเสียงสวด แต่เงามืดกลับปกคลุมรอบร่างท่าน สายสิญจน์เริ่มไม่เองทีละเส้น หลานกรีดร้องเรียกชื่อยาย ยายผมกลัว ดวงตาของยายสั่นวูบ ในเสี้ยววินาทีเหมือนตัวจริงยังคงซ่อนอยู่ข้างใน น้ำตาเอ่อคลอออกจากหางตาของยาย ริมฝีปากขยับเบาๆ หนีไปหลานหนีไป เสียงกระซิบแผ่วเหมือนจะดับหาย เด็กสะดุ้งรีบลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูปิดเองเสียงดังสนั่น เงาดำพุ่งเข้าขวางทาง ดวงตาแดงวาบหน้าขนลุก พระตะโกนบอกเด็กให้หลับตา ทันใดนั้นพระชูตะกรุดสุดท้ายที่เหลืออยู่ ตะกรุดนั้นแตกออกกลายเป็นแสงสีทองรอบห้อง เงาดำกรีดร้องดิ้นพล่าน ยายก้มหน้ากัดฟันแน่น เหมือนกำลังต่อสู้บางสิ่งภายใน เสียงหัวเราะกับเสียงร้องไห้ผสมปนกัน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนจนฝุ่นไม้ร่วงหล่น แสงตะกรุดพุ่งตรงเข้าสู่ร่างยาย ยายเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่ดำสนิทกลับกลายเป็นใสอีกครั้ง เสียงสะอื้นดังออกมา ยายขอโทษ ยายขอโทษ เงาดำกระโจนหนีออกจากร่างยาย มันพุ่งทะลุกำแพงออกไปกลางทุ่ง ฟ้าผ่าลงตรงที่มันหลบไป เสียงระเบิดดังสนั่นทั่วทั้งหมู่บ้าน แสงสีทองค่อยๆหายไปจากห้อง ทุกอย่างเงียบสงัด ฝนหยุดตกลมสงบ ยายทรุดลงกับพื้นหมดแรง หลานรีบโผล่เข้ากอด ยายผมอยู่นี่ ยายลูบหัวหลานด้วยมือที่สั่นไหว น้ำตาไหลไม่หยุด พระเดินเข้ามาช่วยประคอง ท่านพูดเสียงหนักแน่น วิญญาณนั้นถูกขับออกไปแล้ว ยายเงยหน้ามองด้วยแววตาหวาดหวั่น มันจะกลับมาไหม พระนิ่งไปชั่วครู่ก่อนส่ายหน้าเบาๆ ตราบใดที่เด็กยังมีชีวิตมันจะหาทางกลับมาเสมอ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศกลับมาอึมครึม หลานซุกหน้าเข้าที่อกยาย ยายกอดแน่นราวกับกลัวว่าวันพรุ่งนี้เด็กจะหายไป พระยื่นพระเครื่องให้ยายแขวนคอหลาน นี่จะปกป้องได้ตราบที่ใจไม่อ่อนแอ ยายพนมมือรับไว้น้ำตายังคลอ หลานยิ้มบางๆ ยายผมไม่เป็นไรแล้ว เสียงนั้นอ่อนโยนจริงใจ ยายยิ้มตอบแม้หัวใจยังเต็มไปด้วยบาดแผล คืนนั้นบ้านกลับสู่ความสงบ แสงจันทร์ลอดหน้าต่างเข้ามา ยายพาหลานนอนกอดกันบนเสื่อเก่า เด็กหลับสนิทอย่างสงบ ยายยังคงลืมตาจ้องมองเพดาน ความคิดวงเวียนไม่หยุด แต่แล้วเธอก็รู้สึกถึงสายตาเย็นเยียบ ยายหันขวับไปที่มุมห้อง ใต้เงาจันทร์ เงาร่างเด็กอีกคนยืนนิ่ง รอยยิ้มโค้งกว้างผิดธรรมชาติ ดวงตาแดงก่ำส่องสว่างในความมืด มันยกนิ้วแตะริมฝีปากเป็นสัญญาณให้เงียบ แล้วค่อยๆจางหายไปกับเงา ยายตัวแข็งน้ำตาเอ่ออีกครั้ง ก้มลงมองหลานที่นอนหลับสบายในอ้อมกอด เสียงหัวใจยายเต้นแรง เธอกระซิบเบาๆ ยายจะไม่ปล่อยเจ้าไปไหนอีก แต่ในใจรู้ดีว่าเกมนี้ยังไม่จบ ดวงตายายสั่นระริกเมื่อมองออกไปที่หน้าต่าง บนท้องฟ้ามืดมิด มีเงาสูงใหญ่ยืนเฝ้าดูอยู่ห่างไกล เหมือนรอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้ง เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้ แต่เสียงกระซิบยังคงก้องในใจยาย ทุกการกอดมีราคาที่ต้องจ่าย